สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn นะคะ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเตรียมปลดล็อคชีวิตครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไป เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ อย่าไปซีเรียส เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ เรื่องอะไรนะที่จะปลดล็อกในชีวิตของคุณนะคะ Queen of Swords เก้าไม้เท้านะคะแปดถ้วย เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ Page of Wands โดยภาพรวมนะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะคะ Wheel of Fortune สองดาบ Star นะคะ เก้าเหรียญ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ Chariot นะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะได้ปลดล็อกไปสู่สิ่งดีๆ ไปสู่ความสำเร็จนะคะ เหมือนคุณได้เดินออกจากสถานการณ์ที่มันดูตึงเครียด ที่มันรู้สึกอึดอัดใจ ตรงไหนที่เราอยู่แล้ว มันมีแต่ความทุกข์ มันมีแต่ความไม่สบายใจ ก็จงมีความกล้าหาญมากพอที่จะเอาตัวเองออกมา มาอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกสบายใจ มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่กำลังสื่อว่าเราอย่าไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆ แม้ว่าสิ่งนั้นมันอาจจะเคยมีคุณค่ากับเรา ทำให้เรารู้สึกดี แต่ถ้ามันถึงถึงเวลาหนึ่งที่สิ่งนั้นมันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขแล้วก็ได้นะคะ เราก็ต้องพยายามมองหาสิ่งใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิด ลองกล้ากล้าทำในสิ่งที่มันท้าทายมากขึ้น มันก็เป็นการปลดล็อกความกลัวที่มันเกิดขึ้นในตัวของคุณให้มันมาลายหายไป แล้วมันจะทำให้คุณได้เจอโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ บางคนอาจจะใช้ชีวิตอยู่ในกรอบ อยู่ในขีดจำกัดอะไรบางอย่าง หรืออาจจะทำงานในที่ที่รู้สึกว่ามันมีความตึงเครียดนะคะ เหมือนเป็น ที่ทำงานที่มันมีระเบียบวินัยค่อนข้างเยอะ จนเราอาจจะรู้สึกอึดอัดก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นระเบียบพื้นฐานนะที่ที่ใดในที่ต่างๆที่เขาควรจะมีเราก็ต้องพยายามปรับตัว แต่ถ้า ข้อบังคับนั้นหรือระเบียบวินัยนั้นเรารู้สึกอึดอัดใจไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะปรับตัวได้เราก็เอาตัวเองออกมาดีกว่านะแต่เราก็ต้องพยายามปรับตัวก่อนนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถปรับตัวได้แล้วมันทำให้เราไม่มีความสุขอ่ะก็เอาตัวเองออกมามาอยู่ในที่ที่เรารู้สึกสบายใจเป็นที่ที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้นถ้าเป็นเรื่องงานนะคะถ้าอยากจะออกจากงานที่เรารู้สึกว่าทำแล้วไม่มีความสุขไม่สบายใจเราก็อาจจะเริ่มมองหางานใหม่อย่าเพิ่งออกจากที่เก่านะคะนะให้เราได้ที่ทำงานก่อนมิฉะนั้นมันอาจจะเครียดมากเหมือนเดิมก็ได้นะเราลองอให้โอกาสตัวเองในในการที่จะทำสิ่งใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานบางทีเราอาจจะรู้สึกท้อแท้หมดหวังกับชีวิตนะคะ จงพยายามให้กำลังใจตัวเองดีกว่ากำลังใจที่ดีที่สุดมันก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเองอย่าหมดพลังใจหรืออย่าให้ความรู้สึกมันดิ่งดาวมากเกินไปเพราะเดี๋ยวมันจะทำให้เราไม่มีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆก็ได้นะคะเดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาตามมาได้ขอให้คุณจงพยายามเติมพลังใจนะสร้างพลังใจให้เยอะๆอาจจะไปพักผ่อนบ้างนะคะไปพักผ่อนหย่อนใจเราเครียดกับงานเครียดกับปัญหาต่างๆเนี่ยมันปวดหัวเปล่าๆหาเวลาไปหาความสุขบ้างไปผ่อนคลายไป เจอเพื่อนไปให้บรรยากาศต่างๆเนี่ยมันช่วยฮีลใจเราทำให้ทำให้คุณเนี่ยอาจจะกลับมาสดใสกลับมากลับมามีความสุขมีมีกำลังใจในการที่จะทำสิ่งต่างๆมากขึ้นก็ได้นะคะแล้วก็มีไพ่แปดถ้วยก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะมีการได้จบจากสิ่งเดิมๆแล้วก็ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ที่ดีมากขึ้นคุณอาจจะเคยกลัวกับการทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะกลัวไม่สำเร็จกลัวทำไม่ได้นะกลัวนั่นกลัวนี่ไปหมดเลยอย่าให้ความกลัวมากีดกั้นโอกาสที่ดีอย่าให้ความกลัวมากีดกั้นความสำเร็จของเรานะคะเราลอง ลงมือทำก่อนอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดเอาไว้ก็ได้แค่คุณ ปลดล็อกความกลัวที่มันเกิดขึ้นในใจแล้วก็เปิดใจที่จะลงมือทำกับสิ่งใหม่ๆคุณอาจจะชอบสิ่งนั้นก็ได้นะคะอย่าเพิ่งอคติในช่วงแรกๆบางคนทำงานอยู่แล้วอาจจะมีหน้าที่ใหม่ๆถูกส่งมอบมาให้คุณทำคุณก็บางทียังไม่ได้ลงมือทำเลยก็อาจจะคิดในแง่ลบว่าเออเราทำไม่ได้มันดูยากนะคะคืออย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าเพิ่งปิดปิดกั้นโอกาสที่ดีเราลองเปิดใจลงมือทำก่อนอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดเอาไว้ก็ได้แล้วก็ งานในหน้าที่นั้นก็อาจจะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ดีในอนาคต ไปสู่โอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ มีไพ่สี่เหรียญอาจจะเป็นช่วงที่คุณ มีการวางแผนการเงินที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นก็ได้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้จ่ายแบบไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่เผลอใช้จ่ายเงินเกินตัว หรือทำอะไรที่ที่มันอาจจะส่งผลเสียกับการเงินของคุณเหมือนคุณมีมุมมองในเรื่องของ การเงินที่เปลี่ยนไป เริ่มที่จะวางแผนการเงินที่มันดูจริงจังมากขึ้นนะคะ มีการ เหมือนไปศึกษาข้อมูลเรื่องของการลงทุนต่างๆก็ได้นะสนใจเรื่องของการลงทุน ซึ่งก็ขอให้ดูที่มันเหมาะสมกับคุณไม่ดูเสี่ยงเกินไปนะคะนะจะได้ส่งผลดีกับการเงินของคุณด้วย ก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะรู้จักการใช้จ่ายเงินมากขึ้น ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินมาโดยตลอดนะคะ ก็เหมือนกับว่าอยากจะคิดใหม่ทำใหม่นะอยากจะมีเงินเพิ่มมากขึ้นก็ได้ ก็จะค่อนข้างคิดเยอะนะมากขึ้นในการที่จะใช้จ่ายเงินนะในค่าใช้จ่ายต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะคะเนี่ยมีดวงของการเริ่มต้นนะการบุกเบิกการทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆ ขอให้คุณเปิดใจนะคะ เปิดใจเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ อย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆ ชีวิตมันยังมีความสำเร็จ มีอะไรดีๆที่รอคอยคุณอยู่ที่ปลายทางเสมอนะคะ แล้วก็ขอให้คุณมันพัฒนาความรู้ เราอาจจะไปเรียนเสริม เรียนเพิ่มในสิ่งที่คุณสนใจ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่ อ่ามันมันเป็นสิ่งที่เราควรจะรู้บ้าง อย่างเช่น ไอที เทคโนโลยีต่างๆนะคะ หรือด้านสื่อออนไลน์ บางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ พวกโซเชียล พวกเทคโนโลยีนะ รู้สึกว่ามันดูยากนะคะ คือก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเอาไว้ ก็จะยากในช่วงแรกๆนั่นแหละนะคะ แต่พอเราได้เรียนรู้ ได้ลองลงมือทำ ย้ำคิดย้ำทำ มันก็ก่อเกิดเป็นความสำเร็จได้เนี่ยแล้วก็มีไพ่ Wheel of Fortune ด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของจังหวะชีวิตที่ดีที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วย อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการทำอะไรใหม่ๆ มันมักจะยากเสมอแหละนะคะ แต่มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้น คุณอาจจะได้รับข้อเสนอดีๆ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนะคะนะก็ขอให้ รับในทุกๆโอกาส รับในทุกๆข้อเสนอ แต่ก็ดูด้วยว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะ อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์อย่างเดียวนะ มิฉะนั้นมันอาจจะส่งผลเสียกับชีวิตของเราได้นะคะ ชีวิตของคุณจะกลับมามีความสุข มีความสดใส มีชีวิตชีวา มีความหวังนะกับสิ่งที่ทำมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือคุณ มีมุมมองความคิดที่ที่มันดูโตขึ้นก็ได้นะคะ คุณสามารถที่จะทำในสิ่งที่ยากขึ้น ทำในสิ่งที่มันท้าทายนะ ไม่กลัวอะไรอีกต่อไปนะคะ เพราะคุณก็รู้แล้วว่าความกลัวความไม่แน่ใจ ความโลเล มันก็ทำให้คุณพลาดโอกาสที่ดีไปก็ได้ เนี่ยอะไรที่มันเคยผิดหวังสิ้นหวังไปแล้ว อยู่ๆมันก็จะกลับมามีความหวังขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะหรืออะไรที่เราเคยทำผิดพลาด เคยทำล้มเหลว มันก็เป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ที่ดี เรามองให้มันเป็นบททดสอบที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็เอามาปรับปรุงแก้ไข เอามาเปลี่ยนแปลงทำให้ดีมากขึ้น มองว่ามันเป็นประสบการณ์ดีๆ ที่เราไม่สามารถจะหาซื้อที่ไหนได้นะคะ เนี่ยแค่ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดชีวิตมันก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ เนี่ยรวมถึง การที่คุณได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวคุณ ปลดล็อกความคิด ปลดล็อกความกลัวนะแล้วกล้าที่จะเผชิญกับความท้าทาย มันจะทำให้คุณมีเงิน มีรายได้ แล้วก็มีโอกาสดีๆ ที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาด้วยนะคะ คุณจะได้แสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ มีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบด้วยนะคะ เนี่ยเงินทองความสำเร็จมากมายก็จะประเดประดังเข้ามานะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ มีเรื่องของการเดินทางด้วยนะการเดินทางที่จะนำพาคุณไปสู่โอกาสใหม่ๆ ไปสู่โอกาสที่ดีนะคะ แล้วก็บางท่านมีเกณฑ์นะได้ออกรถคันใหม่ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นการไปฝึกนะฝึกขับรถก็ได้นะคะคุณอาจจะเคยรู้สึกกลัวการขับรถนะขับรถออกตามถนนหนทางนะคะนะแค่เราเป็นผู้โดยสารนี่เราก็ยังรู้สึกกลัวเลย แต่อาจจะด้วยความจำเป็นอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณต้องไปเรียนรู้การขับรถนะคะนะเพื่อที่จะอาจจะมา support ในเรื่องของการทำงานก็ได้บางคนอาจจะทำงานเป็นพนักงานขับรถส่งของนะเป็นรถโดยสารก็ได้นะคะหรืออาจจะขับรถเพื่ออคอยดูแลคนในครอบครัวก็ได้ เหมือนเป็นการได้ฝึกในทักษะใหม่ๆ เพื่อเสริมนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตให้มัน สะดวกขึ้นแล้วก็สุขสบายมากขึ้นก็ได้เนี่ยแล้วก็ไพ่ Chariot ยังหมายถึงการอดทนอดกลั้นในสถานในสถานการณ์แย่ๆต่างๆนะคะบางทีเราเจอสิ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจเราก็อย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งโมโหนะใจเย็นๆตั้งสติให้ดีนะคะสติมาปัญญาเกิดเราอาจจะถูกยั่วยุนะให้หลงกลให้เราโกรธโมโหก็ได้นะคะแค่เราอดทนอดกลั้นนิดนึงมันอาจจะมีสิ่งดีๆเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็ได้เราอาจจะไปทำกิจกรรมเพื่อเป็นการฝึกการมีสติฝึกการมีสมาธิอย่างเช่นไปสวดมนต์นั่งสมาธิไปปฏิบัติธรรมก็ได้หรือไม่อาจจะเป็นกิจกรรมที่มันเป็นการฝึกนะคะฝึกสติฝึกสมาธิก็อย่างเช่นวาดรูปฟังเพลงหรือการเล่นกีฬาก็ได้มันก็เป็นการทำให้เราได้จดจ่อกับสิ่งที่ทำแล้วก็ทำให้เรามีสติสามารถที่จะคิดอะไรดีๆนะหรือเป็นการได้ปลดล็อกความคิดดีๆนะให้มันเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะรวมถึงคุณอาจจะมีความคิดที่ดีมีไอเดียอะไรที่มันสร้างสรรค์ที่มันอยู่ๆก็ผุดคิดขึ้นมาแต่คิดแล้วขอให้ลงมือทำด้วยก็มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้นะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ